สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหลุยส์ สก๊อตโวยสนั่นวิ่งช่อง M-Flow ทำเอาลมแทบจับโดนกันทั่วหน้าจนต้องออกมาโวยสนั่นโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวสำหรับการเปิดใช้ระบบ M-Flow ทางด่วนจ่ายอัตโนมัตินำร่อง สี่ ด่านได้แก่ธัญบุรี หนึ่ง ธัญบุรี สอง ทับช้าง หนึ่ง และทับช้าง สอง ภายใต้โมเดลวิ่งก่อนจ่ายทีหลังเพื่อลดรถติดหน้าด่านเก็บเงินหลายคนบอกว่ายุ่งยากมากๆแถมยังเสียเงินค่าปรับหลายเท่าตัวแบบงงๆไม่เว้นแม้แต่พระเอกหนุ่มหล่อหลุยส์ สก๊อตที่ล่าสุดต้องออกมาร้องเรียนผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการ M-Flow ครับผมไม่ได้เป็นสมาชิกผมก็เลยตัดสินใจเลือกวิธีวิ่งก่อนแล้วค่อยจ่ายครับสรุปไม่คุ้มครับเพราะต้องจ่ายค่าผ่านทางและค่าปรับสองครั้งเพราะระบบ เอ ไอ ไม่เคลียร์ยอดให้ครับและกลัวโดนคดีอาญา แฮชแท็กก็ต้องจ่ายครับผมใช้บริการไปหกครั้งเท่ากับเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทบวกค่าน้ำมัน แฮชแท็กเป็นลมครับถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ฝากเขียนมาได้เลยครับ แฮชแท็กเยี่ยมท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ